สวัสดีครับ ณ-ณภัทรครับ รับบทเป็นชายครับ เป็น Creative Director ในบริษัทโฆษณาแห่งหนึ่งครับ
เฟียสนะครับรับบทเป็นรัฐครับผมเป็นผู้ช่วยของคุณชายครับผม ถ่าย fitting วันนี้เป็นยังไงบ้างคุณนะ
สนุกครับ มันดีชอบ outfit ชอบลุคชอบอะไรอย่างเงี้ย จริงๆถ่ายรูปแต่มันก็เหมือนเราเข้าซีนกันเหมือนกันนะจริงๆแล้วนะ
คือมันเป็นการแต่งกายใน character ของเรา
อืม
ที่คิดว่าตัวละครจะคิดการแต่งกายแบบไหนอย่างผมเนี้ยอาจจะเป็นเด็กก็อาจจะมีชุดสูทแต่ว่าก็สุดท้ายก็มีรองเท้าผ้าใบ
อืม เขาเรียกเราเห็น total look กันว่าแบบมันจะมีลุคประมาณไหนบ้าง
ใช่
แล้วเวลาถ่ายคู่กันมันก็เหมือนเข้าซีนเหมือนกันแหละ มันเหมือนได้เริ่มก่อนจะถ่ายอ่ะ
รู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกว่าวันเนี้ยผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า
รูปดีมาก
รูปดีมากรูปดีมากแล้วก็แสงสวยมากนะครับ
รูปดีมาก
ความรู้สึกแรกเหรอผมเคยร่วมงานกับนักเขียนคนนี้แล้วแล้วก็ทีมงานทีมนี้แล้วก็เลยรู้สึกว่าเหมือนได้ย้อนกลับมาในความทรงจำเดิมแต่ว่าในรูปแบบใหม่
รู้ว่าเล่นกับเฟียสก็สบายใจ แล้วก็รู้สึกสบายใจด้วยแหละที่ได้ทำงานกับทีมนี้ เพราะว่าก็เคยร่วมงานกันมาแล้วนะฮะ
ครับ พี่น้าก็เป็นพี่ที่น่ารักนะฮะแล้วก็เป็นคนที่เวลาเขาตั้งใจทำอะไรเขาก็ดูแบบทำจริงจังถึงแม้ว่าลุคเขาจะดูไม่ได้จริงจังอะไร <laughs> เขาจะแบบว่า แบบเบอร์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นพี่ที่ดีแล้วก็ให้คำแนะนำได้ดีเอาจริงมองหน้าพี่นาก็ยังรู้สึกขำอยู่ตอนที่ถ่ายสองคนเซตแรกอะครับก็ถ้ามองหน้ากันก็ยังเขินๆอยู่เขาเรียกว่าอะไร
แกล้งไหมแกล้งไหมมีแกล้งไหม
เพราะว่ามันรู้จักกันมันรู้จักกันมันก็เลยแกล้งกันมันก็เลยสนุกเฉยๆส่วนมากผมจะแกล้งเขาก่อนผมจะมีรูปหลุดจากเขาในโทรศัพท์เยอะเดี๋ยวรอดูวันเกิดเขาเลยครับว่าผมจะทำเป็นรูปแบบไหน
เออ ส่วนมากใครแกล้งใครก่อน ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับผมเฟียสนะครับผมอย่าลืมติดตาม WishMeLuck สุดที่รักเร็วๆนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมณภัทรนะครับ ฝากทุกคนติดตามซีรีส์ WishMeLuck สุดที่รักด้วยนะครับ เร็วๆนี้ฮะ